การ touch การแตะยิง การเดิน gyro gyro นะครับ เอาไปเลย สิบ สิบ ไม่มีปัญหาเหมือนกันสำหรับ พับจี New State นะ Setting ที่ปรับได้นะครับ กราฟิกเป็นสูง frame rate สูงสุด คุณไม่ต้องใส่ เอส ดี card ก็ได้อะสองร้อยห้าสิบหก กิกอะมันคือความจุแบบพวกมือถือราคาแบบหลายหมื่นเขาให้กันอะการถ่ายหน้าชัดหลังเบลอดีกว่า realme แปด Pro ดีกว่าเนี่ยในเรื่องของการตัดขอบอย่างหนึ่งละ แต่ว่าอีกสิ่งหนึ่งที่มันติดมาให้ก็คือเรื่องของลูกเล่น ฟิลเตอร์ที่เกี่ยวข้องกับการถ่ายหน้าชัดหลังเบลอ หรือว่าการทำ bokeh flare portrait หรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยให้มาเยอะมาก
I wanna take you to a place not very far from here.
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านนะครับก็กลับมาเจอกันอีกครั้งกับการรีวิวสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่จากแบรนด์ realme นะครับชื่อรุ่นว่า realme เก้า Pro Plus นะครับผมเนี่ยต้องบอกก่อนผมทำคลิป unbox แกะกล่องไปนะครับลงในช่องตั้มยังเนาะใครยังไม่ได้กดติดตามช่องตั้มยังก็ไปกดติดตามได้นะครับแต่ว่าสิ่งที่อยากจะบอกคือว่าตอนแรกเนี่ยตอนที่ผมแกะกล่องเนี่ยผมคิดว่ามันจะแพงกว่านี้ประมาณ สามถึงสี่พัน บาท ตอนที่ผมได้ราคามาจากทางฝั่ง realme เนี่ยครับ realme เขาบอกราคามาผมตกใจเลยผมบอก realme เฮ้ยใช่เหรอทำไมราคานี้มีอะไรผิดพลาดหรือเปล่าให้เขาไป recheck อีกทีหนึ่งสรุปคือราคาของ realme เก้า Pro Plus ครับถูกมากถูกเมื่อเทียบกับแบรนด์คู่แข่งเขาถูกเมื่อเทียบกับแบรนด์พี่แบรนด์น้องเขาที่สเปคแบบนี้กล้องแบบนี้หน้าจอแบบนี้ อันนี้ผม spoil ตั้งแต่ต้นคลิปเลยว่าคุ้มค่ามากๆ ถ้าเกิดว่าคุณจะซื้อมือถือ ห้าจี ที่ หนึ่ง ละมีฟีเจอร์เกี่ยวกับกล้องเยอะในราคานี้สอง การใช้งาน ห้าจี การใช้งาน Wi-Fi ที่ดีเสถียรในราคานี้และสุดท้ายความบางความเบา แต่ว่าเอาไปใช้งานมาเนี่ยก็มีทั้งสิ่งที่ผมชอบ และก็สิ่งที่ผมไม่ชอบ ใครที่กำลังสนใจรุ่นนี้อยู่หรือว่ามีงบอยู่ประมาณ หมื่นหนึ่ง หมื่นสอง หมื่นสาม อยู่ประมาณนี้นะหมื่นต้นๆเนี่ยอยากซื้อสมาร์ทโฟน ห้าจี ไว้ใช้งานสักรุ่นหนึ่งเน้นกล้อง เน้นเกม เน้นแบตเน้น ห้าจี เอาก็เน้นทุกอย่างเลยนี่หว่า <laughs> ลองดูคลิปนี้ไว้ประกอบการตัดสินใจแล้วกันนะครับอันนี้ผมไปใช้งานมาประมาณ สอง สัปดาห์นะ realme เขาส่งมาให้เราก่อนที่เขาจะเปิดตัวในประเทศไทยนานมากนะครับขอบคุณ realme ประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าให้มาก่อนให้มาหลังไม่ได้มีผลใดๆกับการรีวิวนะครับใช้อะไรชอบก็จะบอกว่าชอบอะไรที่ผมไม่ชอบผมก็จะบอกไม่ชอบแมนๆชัดเจนตรงไปตรงมากันโอเคไหม realme เก้า Pro Plus นะครับเปิดตัวมา สอง รุ่นนะครับมี realme เก้า Pro แล้วก็ เก้า Pro Plus realme เก้า Pro เนี่ยขายด้วยราคาที่ต่ำหมื่น realme เก้า Pro Plus เนี่ยขายด้วยราคาหมื่นต้นๆราคาของเขาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท และถ้าเกิดว่าคุณซื้อผ่านออนไลน์ โดยเฉพาะใน เจ ดี Central ตั้งแต่วันที่ สาม ถึงวันที่ สิบเอ็ด มีนาคมนี้จะลดราคาเหลือ หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท อันนี้คือเฉพาะในฝั่งของออนไลน์ ถ้าคุณไปซื้อกับ realme Brand Shop หรือว่าตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศเนี่ยเขาจะเปลี่ยนจากลดราคาเป็นการเพิ่มของแถมแทนนะครับ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง จนถึงวันที่ สิบเอ็ด มีนาคมนี้ คุณจะได้รับของแถมนะครับมูลค่า หกพัน บาท หนึ่ง เซตเรียวเหมียว Special Gift หรือว่าของแถมที่เป็น Special เฉพาะรุ่นนะครับ อันที่ สอง ก็คือ realme Smart Scale หรือว่าตัวชั่งน้ำหนักอัจฉริยะของ realme เขา อันดับที่ สาม คือประกันหน้าจอแตก หนึ่ง ปี แล้วก็อันดับที่ สี่ ก็คือสามารถผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน หก เดือนได้นะครับ นี่คือของแถมที่เขาจะให้เฉพาะคนที่ สั่งซื้อ realme เก้า Pro แล้วก็ เก้า Pro Plus เท่านั้นนะครับ สเปคโดยคร่าวๆนะครับของ realme เก้า Pro Plus มาพร้อมกับหน้าจอขนาด หกจุดสี่ นิ้วนะครับ ความละเอียดเป็น Full เอช ดี Plus แล้วก็ refresh rate หน้าจอตัวนี้นะครับเป็น refresh rate แบบ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ ตัว ซี พี ยู ที่ให้มานะครับก็เป็น Dimensity เก้าสองศูนย์ ห้าจี แล้วก็มี RAM มาให้ แปด กิก มี storage มาให้ สองร้อยห้าสิบหก โคตรเยอะ แล้วก็ตัว Wi-Fi นะครับรองรับ Wi-Fi หก นะครับ Bluetooth ห้าจุดสอง รองรับ ห้าจี แบบ Dual SIM Dual Mode Dual Standby ครบนะครับในเรื่องของการเชื่อมต่อไร้สายนะ แบตเตอรี่นะครับให้มา สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์พร้อมกับ Fast Charge หกสิบ วัตต์ อะแดปเตอร์ Fast Charge นะครับสายชาร์จมีมาให้ในกล่องพร้อมใช้งานไม่ต้องซื้อครับ แล้วก็สามารถชาร์จจาก ศูนย์ จนถึง หนึ่งร้อย ใช้เวลาแค่ สี่สิบสี่ นาที อันนี้ตามสเปค แล้วก็เอาไปใช้งานจริงมาก็อยู่ประมาณนี้ กล้องนะครับกล้องหน้าให้มา สิบหก ล้านนะครับกล้องหลังให้มา ห้าสิบ ล้าน แปด ล้าน แล้วก็ สอง ล้าน จุดเด่นของเขาอยู่ที่กล้องหลัก กล้องหลักเนี่ยเอาเซ็นเซอร์ Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ เจ็ดหกหก มาให้ เดี๋ยวมาคุยกัน เพราะเซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับปกติมันจะอยู่ในมือถือราคา สามถึงสี่หมื่น บาท เป็นเซ็นเซอร์ระดับ flagship ของ Sony รูรับแสงกว้าง detail ดี รายละเอียดดี และมีกันสั่นในชิ้นเลนส์มาให้ หรือว่า โอ ไอ เอส การลาก speed shutter สูงๆ หรือว่าการถ่ายวิดีโอ การถ่ายภาพนิ่งด้วยมือมันจะนิ่งมากๆ พอร์ตการเชื่อมต่อก็มีตั้งแต่พอร์ต Type C นะครับ มีแจ็ค สามจุดห้า มิล แล้วก็มี Bluetooth ห้าจุดสอง มาให้นะครับ พร้อมกับลำโพงคู่ อ่ะ อันนี้สำหรับคนที่ต้องการเล่นเกมหรือว่าดูหนังฟังเพลงนะครับ ลำโพงแม่งดีมาก ระบบมอเตอร์สั่นดีมากๆนะครับ เป็นผมไม่แน่ใจนะว่าเขาจะเรียกว่าอะไรนะ แต่ว่าผมไปเปิดดูเนี่ยมันชื่อว่า O Tapping หรืออะไรสักอย่างหนึ่งเดี๋ยวเปิดให้ดู มันเป็นฟีเจอร์ใหม่ของเขาอะ นี่นี่นี่ O Haptic นะครับเนี่ยระบบสั่นตัวนี้มันติดเข้ามาให้ ซึ่งตอนแรกเนี่ยผมพูดไว้ในคลิป unbox ว่าทำไมมันมอเตอร์มันสั่นมันดีจังนะครับ แล้วมันก็โชว์ตัวนี้ขึ้นมาเว้ย มันจะเป็นระบบสั่นที่พิเศษมากๆ เดี๋ยวไว้คุยกันอีกทีนึงในเรื่องของการพิมพ์แล้วก็เรื่องของการเล่นเกมแต่ว่าดีมากนะครับ แล้วก็มีระบบระบายความร้อนนะครับ Vapor Chamber นู่นนี่นั่นติดเข้ามาให้ด้วย อ่ะนี่คือสเปคของเขา ทีนี้การใช้งานจริงนะครับผมเอาไปใช้งานมา สอง สัปดาห์เนาะ มีทั้งเรื่องของการเล่นโซเชียลมีเดียนะครับ เอาไปไลฟ์ใน IG มาถ่าย IG Story ถ่ายลง TikTok นู่นนี่นั่น แล้วก็เรื่องของการเล่นเกมนะครับ เล่นเกมผ่าน Wi-Fi เล่นเกมผ่าน ห้าจี ความร้อนเป็นยังไง speed เป็นยังไงนะครับ เล่นไปบันทึกหน้าจอได้ไหมอ่ะทดสอบมาให้ แล้วก็สุดท้ายเรื่องของกล้องนะครับ เฮ้ย กล้องชัดมากน้อยแค่ไหนนะครับ เลนส์หลักเลนส์ ultra wide ดีไหม คุ้มค่ากับราคาไหม มีลูกเล่นอะไรมาให้บ้าง และผมเอาไปเทียบกับ iPhone สิบสาม มาให้คุณดูด้วย เฮ้ย เป็นไง หมื่นสองพัน เทียบกับ สามหมื่นสองพัน เอาให้มันรู้กันไปนะครับ เดี๋ยวลองดูแล้วกันในช่วงของการทดสอบกล้องเนาะ โซเชียลมีเดียนะครับ แล้วก็การดูหนังฟังเพลงทั่วไปนะสำหรับผมนะ ผมชอบ ชอบด้วยหนึ่งละนะครับ ความลื่นไหลเวลาใช้งานแบบจะเปิด Facebook เปิด ไลน์ เปิด IG อะไรเงี้ย สลับแอปมันเร็วนะครับ ด้วยแรมที่มันให้มาเยอะ แล้วก็มันจะมีฟีเจอร์ที่ช่วยในเรื่องของการขยายแรมติดมาให้ด้วย Storage ที่มันมาจากโรงงานก็เยอะ คือคุณไม่ต้องใส่ เอส ดี card ก็ได้อะสองร้อยห้าสิบหก กิกอะมันคือความจุแบบพวกมือถือราคาแบบหลายหมื่นเขาให้กันอะตัวนี้ครับเริ่มต้นมาคุณก็เป็น สองร้อยห้าสิบหก กิกแล้ว เดิมๆมันก็จบได้นะครับ จะโหลดแอปจะใส่รูปจะอะไร คุณเอาไปเลย refresh rate หน้าจอที่ให้มาเป็น เก้าสิบ เฮิร์ตซ์นะครับ ถ้าเป็นสายเล่นเกม คุณอาจจะอยากได้จอ หนึ่งร้อยยี่สิบ อันนี้ไม่ว่ากันเป็นปกติ แต่ถ้าเป็นสายโซเชียลมีเดียเล่น Facebook เล่น ไลน์ เล่น IG ทั้งวันแล้วต้องการความลื่นแล้วก็ยังต้องการความประหยัดพลังงานอยู่จอ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์จะตอบโจทย์ตรงนี้มากๆ แล้วก็ตัวนี้ให้จอแบบ AMOLED มาด้วยเป็น Super AMOLED ด้วยนะ สีสันดี feeling การ touch ดี มอเตอร์สั่นครับ เวลาเราพิมพ์หรือว่าเวลาเรากดกดอะไรก็ได้อะมันจะมีฟีเจอร์สั่นที่ดีมากสำหรับผมนะ ใน rate ราคาต่ำกว่า หมื่นห้าพัน ผมให้ตัวนี้เป็นเบอร์ต้นๆ ติด หนึ่ง ใน สาม ของมือถือที่มอเตอร์สั่นดีมากๆเลย การใช้งาน สอง หน้าจอไม่มีปัญหานะครับการเปิดหน้าต่างลอยเล็กๆอะไรเงี้ยอันนี้ใช้ได้เลยซอฟต์แวร์มันติดมาให้แล้ว ถ้าเกิดว่านึกภาพไม่ออกมันจะเป็นประมาณนี้อะสมมุตินะสมมติสมมติผมเปิด Facebook อยู่ แล้วผมอยากจะคิดเลขหรือผมอยากจะเปิดแอปอะไรโผล่ขึ้นมาอีกอันนึงนะครับเราสามารถปัดสไลด์ซ้ายออกมาแล้วก็กดเครื่องคิดเลขปั๊บขึ้นมา สามารถปรับความสว่าง ปรับความหนืดปรับอะไรได้หมด อย่างเนี้ยนะครับผมก็สามารถปรับความสว่างอยากจะย่อให้มันเล็กลง อยากจะขยายให้มันใหญ่ขึ้น ก็สามารถจะทำได้ คือลูกเล่นของซอฟต์แวร์มันเยอะมากนะครับ แล้วก็ตัวนี้ Android ที่ติดมาให้เป็น Android สิบสอง ความปลอดภัยครับหายห่วงใน rate ราคานี้ครับหมื่นต้นๆ สมาร์ทโฟนที่เปิดตัวในปี สองพันยี่สิบสอง ตอนต้นปีหลายๆรุ่นนะครับที่อยู่ใน rate หมื่นต้นจนถึงหมื่นปลายเนี่ยก็ยังให้มาเป็น Android สิบเอ็ด กันอยู่ ตัวนี้เปิดมาปุ๊บพร้อมขายคุณได้เป็น Android สิบสอง เลย สแกนนิ้วอยู่ใต้จอนะครับจะใส่แมสห้าสิบ ชั้นพี่ก็ใส่ไปจะใส่หมวกกันน็อกพี่ก็ปลดล็อกได้นะครับอันนี้ดีงามพระรามแปดชอบในเรื่องของความปลอดภัยการใช้งานเรื่องโซเชียลมีเดียการใช้งานในชีวิตประจำวัน หนึ่งร้อยเต็มสิบ เอาไปเลย ไม่รู้จะติอะไรชอบทุกอย่าง ส่วนการดูหนังการฟังเพลงนะครับอันนี้คือ หนึ่ง จุดติที่เมื่อก่อนนะครับ realme เขาจะไม่เก่งเพราะว่าเขาจะให้มาเป็นแค่ลำโพงเดี่ยวตัวนี้เขาให้ลำโพงคู่มาเขาให้หน้าจอที่เป็น AMOLED มาคือปิดจุดอ่อนทุกอย่างที่สมาร์ทโฟน rate ราคานี้ของแบรนด์ realme หรือว่าแบรนด์คู่แข่งเขามี และยังมีพอร์ตที่ยังเป็นแจ็ค สามจุดห้า มิลมาให้อยู่ หรือถ้าคุณอยากจะดูหนังฟังเพลงผ่านบลูทูธให้บลูทูธ ห้าจุดสอง มา เอาสิ พี่จะเอาอะไรกับมันอีกอะ rate ราคานี้อะคือแบบโอ้โห เอาไปเลยครับ หนึ่งร้อยเต็มสิบนะครับในเรื่องของการดูหนังฟังเพลง เสียงดีนะครับ มิติดี ความดังคือแบบดีมากอ่ะ คือสู้ได้เลยกับพวกราคาหมื่นกลางๆหมื่นปลายๆอ่ะ พูดแบบแมนๆนะในเรื่องของเสียงนะ ผมชอบมากนะครับ จอเนี่ยขนาดจอมันอาจจะแลดูเล็กไปหน่อยสำหรับบางคนเนาะ เพราะว่ามันให้มาแค่ หกจุดสี่ นิ้ว ซึ่งคุณรับได้ไหมกับหน้าจอแบบนี้ แต่ผมผมค่อนข้างโอเค เพราะว่าจอ หกจุดสี่ นิ้วเนี่ย เวลามันใช้งานนะครับ มันจะอยู่ในอุ้งมือกำลังดี จอมันเล็กมันพกพาง่าย อันเนี้ยจะดีมากๆสำหรับสายดูซีรีส์ มีเพื่อนๆนะครับทักมาถามนะครับใน IG รอบที่แล้วนะครับพอดีผมลงคลิปแกะกล่องไปแล้วก็เพื่อนๆฝากถามเข้ามาเฮ้ยพี่ตั้มครับถ้าเกิดว่าผมจะเอาไปไลฟ์ขายของใน IG ไลฟ์ขายของใน Facebook นะครับไลฟ์ผ่าน ห้าจี เป็นยังไงบ้างกับน้องอีกคนนึงเป็นผู้หญิงนะครับพี่ตั้มคะหนูอยากรู้ว่า realme เก้า Pro Plus เนี่ยถ่าย IG Story ชัดไหมอ่ะก็เลยทดสอบไปพร้อมกันเลย IG Story ครับผมลองใส่เอฟเฟกต์ที่มันหนักๆแล้วนะครับลองถ่ายปกตินู่นนี่นั่นแล้วไม่หน่วงลื่นปื๊ดสกูตการ์ดใส่เอฟเฟกต์ใช้ได้นะครับแล้วก็คอน สีสันที่ออกมาเวลาถ่ายเนี่ยสวยหวานรวมถึงกล้องหลังที่เป็นภาพนิ่งแล้วก็วิดีโอนะครับสามารถใช้งาน auto focus ได้ดีมากในการถ่าย IG Story ดังนั้นถ้าเป็น IG Story นะ สิบ สิบสำหรับผมไม่มีปัญหา ผมลองเอฟเฟกต์หนักๆแล้วก็ไม่มีกระตุกเลย ชอบปล่อยผ่านได้ในเรื่องนี้ กับอีกอันนึงก็คือคนที่ชอบไลฟ์ขายของใน IG ไลฟ์ขายของใน TikTok ไลฟ์ขายของใน Facebook ถ้าเกิดว่าคุณเอาไปไลฟ์ผ่าน ห้าจี นะครับทั้งใน IG Story หรือว่า Facebook นะแบตเตอรี่เนี่ยหนึ่งชั่วโมงจะลดไปประมาณ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ถ้าตีกลมๆให้นะครับคุณสามารถใช้งานได้แบบในการไลฟ์นะประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมง แล้วก็ภาพคมชัด สีสันสวย ผมใส่เอฟเฟกต์ก็ไม่มีกระตุก แล้วก็ auto focus ในกล้องหลังครับขนาดผมไลฟ์ใน IG นะเว้ย auto focus แม่งยังดีเลยอะคือแบบ โคตรชอบเอาไปเลย สิบ สิบ ในเรื่องของการใช้งาน IG Story หรือว่าจะเอาไปใช้เรื่องของการไลฟ์นะครับไม่มีปัญหา ถัดไปเรื่องของการถ่ายรูปกับเล่นเกม เอาถ่ายรูปก่อนดีกว่า ผมเชื่อว่าสาวๆ อยากจะรู้ว่ามันถ่ายรูปดีหรือเปล่านะครับถ่ายรูปเนี่ยถ้าเป็นภาพนิ่งทั้งกล้องหน้าทั้งกล้องหลังคะแนนสำหรับผมนะผมให้ประมาณ เก้าจุดห้า จนถึง สิบ คือถ้าเกิดว่าคุณชื่นชอบลูกเล่น คุณชื่นชอบภาพที่มาจากสมาร์ทโฟนที่แบบพร้อมลงโซเชียลมีเดียได้เลยเนี่ยคุณอาจจะให้ สิบ เพราะว่าสีสันมันดีมากตัว เอ ไอ ของเขาเนี่ยนะครับทั้งกล้องหน้ากล้องหลังเนี่ยค่อนข้างดีนะ เวลาเราถ่ายรูปไม่ว่าจะเป็นถ่ายอาหาร ถ่ายอาคาร ถ่ายคน เอ ไอ เนี่ยมันจะจัด scene optimize ให้ได้ค่อนข้างดี เอาเริ่มจากกล้องหน้าก่อนก็ได้อะกล้องหน้าเนี่ยนะครับลูกเล่นจะไม่ได้เยอะเท่ากับกล้องหลัง แต่ว่าจะเน้นในเรื่องของการปรับ retouch นะครับเน้นในเรื่องของการปรับแต่งใบหน้าซะมากกว่า อย่างเช่น คุณอยากจะปรับคาง ปรับหู ปรับตา ปรับอะไรเงี้ย คุณปรับได้เยอะมาก ปรับหน้า สาม มิติยังปรับได้เลย ถ่ายเดิมๆมันยัง beauty เลย คือตัวเซ็นเซอร์ที่มันให้มาเนี่ยนะครับ สิบหก ล้านตัวเนี้ยมันเป็นเซ็นเซอร์ที่ realme ใช้มาอย่างยาวนาน ใช้มาเยอะมาก แต่ว่าสิ่งที่มันเด่นคือเรื่องของซอฟต์แวร์ฟิลเตอร์ของกล้องหน้าผมบอกก่อนไม่ได้เด่นเท่ากับกล้องหลัง เน้นไปทางการปรับแต่งหน้าที่แบบเน้นแบบปรับโครงหน้าซะมากกว่า การทำหน้าชัดหลังเบลอก็ยังมีมาให้อยู่สามารถปรับค่ารูรับแสงได้ตั้งแต่ เอฟ สิบ เอฟ หนึ่งจุดแปด อะไรพวกนี้อันนี้สามารถปรับได้ แล้วก็อีกอันนึงก็คือตัวฟิลเตอร์ที่เขาใส่มาให้นะครับอันนี้จะเน้นแบบว่าฟิลเตอร์ไม่ได้เน้นลูกเล่น bokeh อ่ะใช้คำนี้เนาะถ้าเกิดว่าอยากจะถ่ายลูกเล่น bokeh อยากจะถ่าย portrait สวยๆต้องสวิชกลับไปเลนส์หลัง ดังนั้นกล้องหน้าเนี่ยถ้าภาพนิ่งนะผมจะให้ประมาณ เก้าจนถึง เก้าจุดห้า ส่วนกล้องหลังเนี่ยอันเนี้ยถ้าเป็นเลนส์หลัก ห้าสิบ ล้านนะครับ เอฟ หนึ่งจุดแปด พร้อมกับ โอ ไอ เอส เนี่ยผมให้เลยประมาณ สิบ สิบ ถ้าในเทียบใน rate ราคานี้แล้วด้วยเนี่ยคุณเอาไปเลย หนึ่งร้อยเต็มสิบ ภาพนิ่งกล้องหลังคือแบบ the best นะครับภาพถ่ายสวยมากถ่ายดอกไม้ถ่ายคนถ่ายอาหาร มันคือเซ็นเซอร์ตัวท็อปอะแล้วเอามาใส่ใน rate ราคาหมื่นกว่าบาทถ้าเกิดว่าคุณอยากจะได้เซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับในสมาร์ทโฟนปัจจุบันนะคุณต้องจ่ายเงินประมาณ สามหมื่น Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ เจ็ดหกหก คุณเอาชื่อไป search ในเน็ตได้เลยครับปกติมือถือที่ใช้เซ็นเซอร์ตัวนี้มันเป็นรุ่นที่แบบราคาแพงมากอะ สามสี่หมื่นอะถึงจะใช้เซ็นเซอร์ตัวนี้แล้วแบบภาพที่มันออกมาคือสวยมาก detail ดีรายละเอียดดีเปิดเงาดีแล้วก็ตอนที่ผมได้มาตอนแรกเนี่ยตัวซอฟต์แวร์มันยังเป็น beta อยู่ใช่ไหมครับผมได้มาก่อนที่มันจะเปิดตัวเนาะก็อัปเดตไป สองสาม ครั้งเนี่ยซอฟต์แวร์เก่งขึ้นนะครับสีสัน contrast ดีขึ้น ตอนที่เราถ่ายเนี่ยเราจะเห็นว่าหน้าจอมันจะสีมันจะจืดๆหน่อยแต่พอถ่ายมาเสร็จปุ๊บอะครับ เอ ไอ มันจะไป process หลังบ้านพอเรากดเข้ามาดูอีกทีนึงเนี่ยสีมันจะสวยขึ้นแล้วถ่ายเสร็จแล้วลงโซเชียลได้เลยเลนส์ ultra wide ให้มาแค่ แปด ล้านพิกเซลนะผมลองไปเทียบกับเลนส์ ultra wide ของ iPhone สิบสาม นะตัวนั้นเนี่ยมันจะกว้างกว่าตัวนี้มันจะแคบลงมานิดนึงแล้วก็ detail ก็อาจจะแบบไม่ได้ดีมากอะไรเงี้ยส่วนอีกเลนส์หนึ่งที่ให้มาก็จะเป็นเลนส์ macro สอง ล้าน ซึ่งตัวเนี้ยผมว่าเลนส์ macro สอง ล้านถามว่าใช้งานได้ไหมใช้งานได้แต่ไม่ได้ดีมากคะแนนเนี่ยเลนส์หลัก ห้าสิบ ล้านเนี่ยผมให้คะแนนประมาณ ร้อย เต็ม สิบ เลนส์ ultra wide เนี่ยผมให้คะแนนประมาณสัก แปด เต็ม สิบ เลนส์ macro เนี่ยผมให้ประมาณสัก เจ็ด เต็ม สิบ ผมรู้สึกว่าใช้เลนส์หลัก ห้าสิบ ล้านถ่ายดีกว่า <laughs> แล้วค่อยมาซูมเอา ตัวนี้ไม่มีเลนส์ depth มาให้ แต่เท่าที่ผมไปลองใช้งานมาการถ่ายหน้าชัดหลังเบลอดีกว่า Realme แปด Pro ดีกว่าเนี่ยในเรื่องของการตัดขอบอย่างหนึ่งละ แต่ว่าอีกสิ่งหนึ่งที่มันติดมาให้ก็คือเรื่องของลูกเล่นฟิลเตอร์ที่เกี่ยวข้องกับการถ่ายหน้าชัดหลังเบลอหรือว่าการทำ bokeh flare portrait หรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยให้มาเยอะมาก อย่างเช่นอ่ะตัวนี้สมมุติเวลาเราเปิดมาดูฟิลเตอร์การถ่ายโหมด bokeh ของเขานะ มันจะมีต้นฉบับหรือว่า original ก็คือการถ่ายหน้าชัดหลังเบลอทั่วไปนั่นแหละนะครับทำให้หน้ามัน beauty ขึ้นนู่นนี่นั่น กับอีกอันหนึ่งก็คือตัว bokeh แบบ dynamic bokeh แบบ dynamic เนี่ยนะครับก็คือการที่ทำให้ฉากหลังเนี่ยมันเหมือนมันเคลื่อนไหวอยู่ มันจะให้ feeling เหมือน เอ็ม วี ของ Potato เมื่อก่อนน่ะถ้าเกิดว่าใครเคยจำได้นะมันจะเป็น feeling แบบนั้นเดี๋ยวขึ้นตัวอย่างภาพมาให้นะครับมันจะเป็น feeling แบบว่าให้ความรู้สึกแบบว่าเฮ้ยมันดูตื่นเต้น มันดูมีอะไรบางอย่างมากระแทกกับสิ่งนั้นอยู่ กับอีกอันหนึงก็คือตัว เอ ไอ Color Portrait ตัวนี้เราเห็นกันบ่อยนะครับก็จะทำให้ตัวบุคคลเนี่ยมีสีแต่ฉากหลังนะครับไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ใบหญ้าหรือจะเป็นวัดวารามเป็นขาวดำไปหมดทำให้คนเนี่ยเด่นที่สุดนี่ก็จะเป็นตัว เอ ไอ Color Portrait เนาะสุดท้ายที่เป็นจุดเด่นของเขาก็จะเป็น Bokeh Flare Portrait ก็คือการถ่ายแล้วมันจะเกิด bokeh เป็นดวงดวงๆซึ่ง feeling มันจะคล้ายๆกับกล้องใหญ่ เวลาเราถ่ายด้วยกล้อง ดี เอส แอล อาร์ กล้อง mirrorless full frame อะไรเงี้ยครับ bokeh มันจะเป็นกลมๆดวงๆใหญ่ๆ ตัวนี้จะให้ feeling แบบนั้นนะครับนี่ก็คือตัวลูกเล่นในโหมด Portrait ของเขาซึ่งมีเฉพาะกล้องหลังกล้องหน้าไม่มีดังนั้นคะแนนกล้องหลังนะ ผมให้นะ สิบ สิบ ไม่รู้จะติอะไร ถัดไปเป็นเรื่องของงานวิดีโอเอาวิดีโอกล้องหน้าก่อนนะครับวิดีโอกล้องหน้าถามว่าดีไหมก็ดีในฝั่งของ Full เอช ดี สามสิบ แต่ถามว่าถ้าเอาไปใช้เป็นยูทูบเบอร์เป็น vlogger ถ่ายคลิปจริงจังลง YouTube อะไรเงี้ยตัวนี้ไม่เหมาะคุณอาจต้องไปมองพวก Samsung พวก Xiaomi พวก iPhone แบบนั้นมันจะดีกว่าในเรื่องของงานวิดีโอใน rate ราคานี้ แต่ถ้า point ของคุณเปลี่ยน point ของคุณคือคุณต้องการมือถือที่เอามาถ่ายวิดีโอลง TikTok เอามาถ่ายลง IG Story ลงมาถ่ายลง Facebook ทำคอนเทนต์ตัวนี้มันก็จะเหมาะสำหรับแนวนั้น ข้อดีของวิดีโอของตัวนี้คือคุณสามารถถ่ายวิดีโอที่เป็น bokeh ได้ คือการถ่ายวิดีโอที่เป็นหน้าชัดหลังเบลอหรือถ้าเป็น iPhone มันก็จะเป็นโหมด Cinema Mode แต่ Quality มันจะลดลงมาเหลือแค่ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี เท่านั้น จะเด่นในเรื่องของลูกเล่นมากกว่าเด่นในเรื่องของ Quality ถ้าเกิดว่าคุณต้องการ Quality เจ๋งๆ โฟร์ เค สามสิบ Full เอช ดี หกสิบ คุณอย่าต้องไปมองรุ่นอื่น ส่วนวิดีโอในกล้องหลังครับ สามารถจะถ่ายได้สูงสุดที่ โฟร์ เค สามสิบ เฟรม per sec นะครับ ถามว่าดีไหมนะครับ โฟร์ เค สามสิบ มันก็โอเค ไม่ได้แย่ การ auto focus ถ้าเป็นเลนส์หลักนะ เร็ว noise นะครับ ลองเทียบกับ iPhone แล้วเนี่ย ไม่ได้แย่เลย คือเลนส์หลักเนี่ยมันแบกทุกอย่าง แต่วิดีโอตั้งแต่ภาพนิ่งแล้ว ห้าสิบ ล้านบวกกับ โอ ไอ เอส เวลาเราถือเดินถ่ายอะไรเงี้ยก็จะมีความนิ่งแบบ real ๆ นิดนึง แล้วก็โดยส่วนตัวผมค่อนข้าง happy กับเลนส์หลัก ห้าสิบ ล้านของเขาไม่ว่าจะถ่าย โฟร์ เค สามสิบ ไม่ว่าจะถ่าย Full เอช ดี สามสิบ คือมันเป็น โฟร์ เค สามสิบ ที่สำหรับผมนะ พอจะเอาไปใช้งานได้ ถัดไปเป็นเรื่องของการเล่นเกม ตัวเนี้ย Dimensity เก้าสองศูนย์ ถามว่าเล่นเกมดีไหม เล่นเกมดีครับ แต่ราคาที่คุณจ่ายไปเนี่ย มันมีตัวที่มันดีกว่านี้ อันต้องบอกก่อน ข้อดีของ Dimensity เก้าสองศูนย์ คือ หนึ่ง ละแรง สอง เล่นเกมผ่าน ห้าจี ได้แบบเสถียรแล้วก็ไม่ได้กินพลังงานเยอะมาก สาม ตัวนี้มันมีระบบระบายความร้อนที่ดีนะครับเล่นเกมเป็นนานๆเนี่ย frame rate ไม่ drop แล้วก็ สี่ คือแบตเตอรี่ในการเล่นเกมมันอึดมาก แม้ว่ามันจะให้แบตเตอรี่มาแค่ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์แต่เอาไปใช้งานจริงมาผมบอกเลยว่าแบตเตอรี่อึดในการเล่นเกมทั่วไปนะอึดมากไม่ว่าจะเล่นผ่าน ห้าจี ไม่ว่าจะเล่นผ่าน Wi-Fi แล้วก็เล่นเกมไปนานๆแล้วเนี่ยความร้อนมันไม่ได้ขึ้นมาสูงมาก นี่คือสรุปแบบสั้นๆในการเล่นเกม ผมค่อนข้าง happy กับการเล่นเกมกับตัวนี้นะ ทีนี้มาเล่าดีกว่าว่าแต่ละเกมเป็นยังไงบ้างนะครับผมเอาไปเล่นมาประมาณ สี่ เกม ก็จะมีเกมทั่วไปอยู่ประมาณ สอง เกมนะครับแล้วก็เกมหนักๆอีก สอง เกมเนาะเกมแรกที่ผมไปเล่นก็คือเกม อาร์ โอ วี นะครับเกมแบบสามัญประจำบ้านของพวกเราทุกคนนะครับ อาร์ โอ วี เล่นได้ไหมเล่นได้คุณปรับสุดได้เลยเปิด frame rate หกสิบ ได้นะครับเล่นไปบันทึกหน้าจอไปนะครับจะเข้าบวกกันโบ๊ะบ้าจะเล่น สิบ สิบ สบายหายห่วงนะครับแบงค์เนี่ยเอาไปเล่นไปบันทึกหน้าจอไปนะ frame rate ไม่ร่วงดังนั้นเอาไปใช้งานเรื่องของการเล่น อาร์ โอ วี ได้หายห่วงเลยครับเมื่อก่อนเนี่ย อาร์ โอ วี มันจะเปิด หกสิบ frame rate กับพวก Dimensity ไม่ได้ ตอนนี้เปิดได้แล้วนะครับแล้วก็เล่นได้ลื่นด้วย เล่นผ่าน ห้าจี ได้ครับ อันนี้ผมลองแล้วนะ อย่าง อาร์ โอ วี เนี่ยบางทีมันมีอัปเดต patch ใหม่ มันมีอัปเดตนู่นนี่นั่นมา คุณจิ้มแป๊บเดียวเสร็จเกมถัดไปก็คือเกม พับ จี Mobile นะครับ สามารถปรับได้สูงสุดที่ เอช ดี อาร์ เอช ดี frame rate เป็น Ultra นะครับ แต่ว่าแนะนำนะว่าให้เปิดกราฟิกเป็นดี แล้วก็ frame rate สูงสุด เพื่อที่ว่าเราจะได้เล่น หกสิบ frame rate ได้ลื่นๆนะ การเล่นเนี่ยไม่มีปัญหานะครับ จะหันซ้ายหันขวา gyroscope นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยได้หายห่วง แล้วก็ด้วยความที่ว่ามันเป็นลำโพงคู่ เอาไปเล่นเกม พับ จี มันจะดีมาก แล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณอยากต่อหูฟังบลูทูธเล่นเกม มันก็มีบลูทูธ ห้าจุดสอง ให้ ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะใส่หูฟังนะครับที่เป็นอนาล็อกเล่นเกม มันก็มีแจ็ค สามจุดห้า มิลให้ ไม่ต้องไปเสียบอะไรเลย ความลื่นไหลในเรื่องของการเล่นเกมอันนี้ปล่อยผ่านอยู่แล้วนะครับ สามารถจะเล่นไปบันทึกหน้าจอไปได้ด้วยซ้ำนะครับ สามารถจะเปิด เอช ดี อาร์ เอช ดี หรือว่าจะเปิดต่ำเพื่อให้ปรับกราฟิกเป็นสูงสุดได้ เหมาะสำหรับการเล่นเกมแนว พับ จี มากๆ กับอีกเกมหนึ่งก็คือเกม พับ จี New State อันนี้แถมให้เพราะว่าผมไกแบงค์เนี่ยเล่น พับ จี New State ค่อนข้างบ่อยช่วงนี้นะครับ เกมนี้เนี่ยกราฟิกมันจะสวยกว่า พับ จี แล้วก็ frame rate ที่ปรับได้มันจะสูงกว่านะครับ การ touch การแตะยิง การเดิน gyro gyro นะครับ เอาไปเลย สิบ สิบ ไม่มีปัญหาเหมือนกันสำหรับ พับ จี New State นะ Setting ที่ปรับได้นะครับ กราฟิกเป็นสูง frame rate สูงสุด พับ จี New State เนี่ยในตัวนี้นะ ตอนแรกเนี่ยไม่ได้คิดว่ามันจะดีขนาดนี้ แล้วก็ตอนที่ผมกดเข้าเกมเนี่ย พับ จี New State มันมีอัปเดตเกมด้วยเช่นเดียวกัน ก็เปิด ห้าจี เล่นนะครับ ไม่มีปัญหาสบายหายห่วงความร้อนขึ้นมานิดเดียว ลื่น ตัวเนี้ยเมื่อวานผมลองแกล้งมาดู ผมเปิดสุดทุกอย่างเลย ภาพสูงสุด กราฟิกสูงสุดลองเล่นดู มันเล่นได้ แต่ว่าเล่นแบบไม่บันทึกหน้าจอนะ frame rate เกาะเลยครับประมาณ ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า หกสิบ คือแบบเฮ้ย ดี ดีกว่าที่คิดเยอะสำหรับเกม พับ จี New State เพราะว่ามันใช้สเปคเยอะมากๆนะครับ ไอตัวนี้เอาอยู่ หายห่วงครับ คะแนน อาร์ โอ วี คะแนน พับ จี Mobile คะแนน พับ จี New State ถ้าผมให้คะแนน สิบ สิบ ถัดไปเป็นเกมระดับสูงเวอร์ๆก็คือเกม Asphalt กับ Genshin Impact ถ้าเป็นเกมระดับสูงเวอร์ๆอย่าง สอง เกมนี้นะครับ ผมจะแนะนำว่าอย่าบันทึกหน้าจอปรับภาพกราฟิกให้มันต่ำหรือเป็นค่าเริ่มต้นนะครับเล่นได้ gyroscope เนี่ยอาจจะต้อง setting ค่า gyro มันนิดนึงให้มันแบบเป็นเป็นว่องไวเนาะเพราะว่าเดิมๆมาจากโรงงานเนี่ยเวลาเราเล่นเกม Asphalt เนี่ยนะครับเวลาหักเลี้ยวเนี่ยมันต้องหักเยอะไปนิดนึง อาจจะมีกระตุกบ้างนิดหน่อยตอน kill cam แต่ว่าเป็นปกติของมือถือราคานี้ ส่วนอีกเกมหนึ่งก็คือเกมปราบเซียน Genshin Impact นะครับแนะนำให้เล่นกับคอมครับเกมนี้ สงสารมือถือชิบหายถามว่าเล่นได้ไหมนะครับเล่นได้แต่ต้องปรับกราฟิกให้มันเป็นต่ำแล้วก็เปิด หกสิบ frame rate ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเอ้ยเล่นได้เลยอาจจะแบบไม่ได้ลื่นปื๊ดสกู๊ดการ์ดหรอกแต่ว่ามันเล่นแล้วไม่หงุดหงิดคะแนนในเรื่องของ Asphalt เก้านะครับผมให้ประมาณ แปดจุดห้า จนถึง เก้า ถ้าเป็น Genshin Impact คุณคุณรับได้ว่าภาพไม่ได้สวยมากเพราะคุณต้องปรับต่ำคุณก็อาจจะให้คะแนนประมาณ แปด แต่ถ้าเกิดว่าคุณซีเรียสว่าเฮ้ย Genshin เนี่ยผมจะต้องเล่นปรับสุดเลยครับปรี้คุณก็อาจจะให้ประมาณ เจ็ดจุดห้า เพราะว่าราคาเนี้ยมันได้แค่นี้อยู่แล้วเกมนี้มันโหดจริงๆนะครับสำหรับ Asphalt สำหรับ Genshin นะขอพูดถึงความร้อนนิดนึงเรื่องของการเล่นเกมความร้อนเนี่ยผมเล่นมาหนึ่งชั่วโมงนะอุณหภูมิสูงขึ้นมาแค่ประมาณแบบเก้าจนถึงสิบองศาแบตเตอรี่ก็ไม่ได้ลดเยอะเล่นเกมถ้าเกิดว่าเล่นเฉยๆนะเล่นซื่อๆนะครับผ่าน Wi-Fi ผ่าน สี่จี ผ่าน ห้าจี อะไรเงี้ยหนึ่งชั่วโมงเนี่ยแบตเตอรี่จะลดไปประมาณ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ถ้าติต่างว่ามันเล่นเกมได้ต่อเนื่องก็น่าจะประมาณสักห้าชั่วโมงห้าชั่วโมงครึ่งอะไรเงี้ยอันนี้คือเล่นผ่าน ห้าจี ด้วยซ้ำไปนะแต่ถ้าเกิดว่าคุณเอาไปเล่นมันเกมหนักๆอย่าง Asphalt อย่าง Genshin หรือว่าเล่นไปบันทึกหน้าจอไปอย่างเงี้ยครับแบตเตอรี่ในหนึ่งชั่วโมงเนี่ยถ้าเอาไปเล่นหนักๆนะจะลดไปประมาณ ยี่สิบ จนถึง ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็นี่คือ feeling การเล่นเกมที่ผมเอาไปใช้งานมาแล้วผมชอบคะแนนที่ผมให้สำหรับราคานี้นะผมให้ประมาณ เก้าจุดห้า เต็ม สิบ คุณมีความคิดเห็นยังไงอันนี้คุณลองคอมเมนต์มาแล้วกันสุดท้ายก็คือเรื่องของการจับสัญญาณ Wi-Fi นะครับ speed ห้าจี เรื่องของเซ็นเซอร์การนำทางนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเออเป็นยังไงบ้างพี่นะครับหลายๆคนบอกว่าพี่มันให้ ห้าจี มา ห้าจี มันดีไหมนะครับ ห้าจี ตัวนี้สามารถใช้งานได้สองซิมผมใส่ ห้าจี ในซิมสอง speed ห้าจี ในซิมสองกับ speed ห้าจี ในซิมหนึ่งไม่ต่างกันเลยคุณสามารถใช้งาน ห้าจี สองซิมไปพร้อมกันได้แบตไม่ลดเร็วคุณเปิด ห้าจี ทิ้งไว้ได้เลยครับไม่มีปัญหา Wi-Fi ครับเป็น Wi-Fi หก จริงๆ speed เนี่ยเกิน ห้าร้อย ครับ หกร้อย เจ็ดร้อย มันไปได้ดังนั้นไม่ต้องสืบแล้วเรื่องนี้อ่ะเดี๋ยวผม search ให้ดูคือผมไปทดสอบ Wi-Fi กับตัว สี่จี ตัว ห้าจี มาเยอะมากคุณดูดิ speed ของตัว ห้าจี ที่ผมไปทดสอบมาเนี่ยนะครับสูงสุดนะนี่คือ speed ของตัว ห้าจี กูดู speed ที่มันได้ดิ สี่ร้อยหกสิบ อ่ะบ้าไปแล้วอ่ะคือใช้งานจริงได้เลยเนี่ย สี่ร้อย สี่ร้อยสามสิบ สี่ร้อยห้าสิบ อัพโหลดดาวน์โหลดหายห่วงครับแล้วผมจะให้คุณดู speed ของ สี่จี ครับ speed สี่จี เนี่ยนะครับมันจะวิ่งอยู่ประมาณนี้อันนี้แถวอื่นผมไม่รู้นะอันนี้แถวบางนา เนี่ย สี่จี วิ่งอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ เมกทับยี่สิบ แล้วคุณไปใช้งาน ห้าจี คุณลองเทียบดูนะ สี่สิบ กับ สี่ร้อย อ่ะแม่งห่างกัน สิบ เท่าเนี่ยมันใช้งานได้นะครับ Wi-Fi ครับผมไม่ได้คาดหวังผมพูดตรงๆนะผมเจอมือถือที่ใช้ Dimensity เก้าสองศูนย์ มาเยอะผมเจอมือถือที่เป็น Wi-Fi หก ใน rate ราคานี้มาเยอะ speed ส่วนใหญ่เนี่ยจะตันอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อย ด้วยต้นทุนในเรื่องของชิปด้วยต้นทุนในเรื่องของเสา Wi-Fi แต่ไม่ใช่กับ realme เก้า Pro Plus ครับ ห้าจี ตะกี้เราเห็นไปแล้วใช่ไหมครับว่าได้ประมาณ สี่ร้อยหกสิบ Wi-Fi ครับ เจ็ดร้อยสามสิบทับสี่ร้อย จริงๆเนี่ยโปรเน็ตบ้านผมเนี่ยมันคือ หนึ่งพันทับหนึ่งพัน แต่ว่าวันนั้นเนี่ยเน็ต สาม บี บี มีปัญหาเนี่ยให้ดูเลยเน็ต สาม บี บี จริงเน็ต หนึ่งพันทับห้าร้อย อ่ะคุณวิ่งได้ เจ็ด ร้อยสามสิบทับสี่ร้อย อ่ะหูแม่งแบบเอาดิ ราคานี้อ่ะหมื่นสองหมื่นสามอ่ะคุณได้ speed Wi-Fi แบบนี้ คุณได้ speed ห้าจี แบบนี้คุณจะเอาอะไรอีก คุณมีความคิดเห็นยังไงกับ realme เก้า Pro Plus คุณก็ลองดูไว้ประกอบการตัดสินใจแล้วกันเจออะไรมาแล้วผมชอบ ผมบอกชอบครับ อันไหนแย่ผมบอกแย่ครับ ชัดเจนตรงไปตรงมากันนะครับ มือถือเครื่องนี้มันไม่ได้ perfect มือถือทุกเครื่องมันไม่ได้ perfect มันทำมาเพื่อกลุ่มคนบางกลุ่ม ตัวนี้มันทำมาเหมือนกับ overall อ่ะใครๆใช้งานก็ได้ ชอบเล่นเกมก็ได้ ชอบใช้งานอินเทอร์เน็ต Wi-Fi ชอบใช้งาน ห้าจี ก็ได้ ชอบใช้งานโซเชียลมีเดียก็ได้ ชอบถ่ายรูปก็ได้ แต่ไม่เหมาะสำหรับคนที่ต้องการแบบถ่ายวิดีโอแบบจริงจังเว่อร์ๆตัวนี้มันจะเป็นวิดีโอแบบลูกเล่นอ่าถ้าเกิดคุณต้องการถ่ายวิดีโอแบบจริงจังเว่อร์ๆไป Samsung คุณไป iPhone ได้เลย ใน rate ราคานี้อาจจะมีบางตัวที่ถ่ายได้ดีกว่านี้นะ ในงานวิดีโอ realme ทำราคามาได้ดีมาก ฝากไว้อีกนิดนึง ตัวแรมกับตัว ROM ที่เขาให้มาเทียบกับราคานี้นะ ผมว่าน่าจะโหดเกือบจะที่สุดแล้ว ราคา หมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า คุณได้ แรม แปด Storage สองร้อยห้าสิบหกกิกโดยที่ไม่ต้องไปยัด เอส ดี card เพิ่มโคตรคุ้ม Android สิบสอง คุณได้ไปด้วย ของแถมถ้าซื้อหน้าร้านคุณก็ได้ไปด้วย จริง ๆ แล้วเนี่ยมันมีตัวสุดกว่านี้อยู่อีกตัวหนึ่งที่ผมตกใจก็คือตัวราคาของ realme เก้า Pro ที่ไม่ใช่ เก้า Pro Plus นะ รุ่นที่มันเล็กกว่าตัวนี้ไม่รู้พูดได้ไหม แต่ว่าราคามันจะอยู่ที่ประมาณ แปดพันห้าร้อย ถึง แปดพันเก้าร้อย โอ้โห ขนลุกอะ่ะ ผมกับทีมงานนั่งคิดกันอยู่ เฮ้ย กูว่าหมื่นหนึ่งแน่นอน คิดกันนะ คิดกันเล่นๆหมื่นหนึ่งแน่นอน ถ้าหมื่นหนึ่งขายดี แปดพันห้าร้อย บ้าไปแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเพิ่มเงินจาก realme เก้า Pro มาเป็น เก้า Pro Plus ได้ สิ่งที่คุณจะได้เพิ่มขึ้นคือ หนึ่ง ละความพรีเมียมของตัวเครื่องมันดีกว่า กล้องนะครับ ผมบอกเลยว่าผมมี realme เก้า Pro อยู่ ตัวเนี้ยกล้องดีกว่าอีกหนึ่ง step เลยสำหรับกล้องหน้าแล้วก็กล้องหลังลูกเล่นมันจะดีกว่า อันนี้ก็แล้วแต่ว่า budget คุณถึงแค่ไหน คุณอยากใช้งานด้านไหน ถ้าลังเลระหว่าง เก้า Pro กับ เก้า Pro Plus ถ้ามีเงินถึงแล้วเป็นไปได้กับการเพิ่มเงินอีกประมาณ สี่พัน บาทนะครับ ผมจะแนะนำให้คุณเพิ่มเงินมาเอา เก้า Pro Plus แต่ถ้าเกิดว่าเพิ่มเงินไม่ได้ ก็ถอยกลับไปเอา เก้า Pro ก็ยังโอเคอยู่ไม่ได้แย่ โอเค มีคำถามอะไรอยากให้ วี เอส กับตัวไหน คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ เดี๋ยวจัดให้นะครับ ไปทดสอบมาก็ค่อนข้างเยอะเนาะ ใครยังไม่ได้กดติดตามช่องนี้ก็ฝากติดตามให้หน่อยละกันนะครับสองล้านหนึ่งแสน subscribe แล้ว ขอบคุณเพื่อนๆด้วย ขอบคุณ realme ด้วยครับ ที่ส่ง เก้า Pro Plus มาให้เราลองเล่น ก่อนที่เขาจะเปิดตัวในประเทศไทย มีอะไรที่ผมชอบ มีอะไรที่ผมไม่ชอบ ผมซัดให้เต็มที่แล้ว คิดเห็นยังไงกับรุ่นนี้ก็คอมเมนต์มา เจอใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ขอลาไปก่อนแล้วกัน ซาแวดเฮ้ซาวัดเฮ้ถูกแล้วสวัสดีครับ <laughs>